สวัสดีครับท่านผู้ฟังผู้ชมทุกท่านนะครับ โดยเฉพาะท่านใดที่มีอาชีพในการเลี้ยงหมูนะครับสำหรับวันนี้เราก็จะมาพูดมาคุยกันถึง ประเด็นในการเลี้ยงหมูของรายย่อยนะครับ ว่าสถานการณ์ปัจจุบันจะเอาตัวรอดกันอย่างไรนะครับ วันนี้ก็จะพามาดูคอกบ้านๆอีกเช่นเดิมนะครับ นี่ก็เป็นหมูรุ่นที่หย่านม หลังจากอนุบาลเสร็จก็เริ่มจะขุนนะครับ การเลี้ยงหมูเนี่ย คอกนี้ก็เป็นคอกบ้านๆบ้านๆจริงๆนะครับ ช่วงนี้ก็ กำลังจะเริ่มกินอาหารลดต้นทุนนะครับ แต่ช่วงนี้ก็ยังไม่ได้เริ่มนะฮะ นี่วันนี้มาจับคอกนี้ครับเนี่ยเหลืออยู่ตัวหนึ่งเหลืออยู่หางหนึ่งเอาไปไม่หมดนะครับเต็มรถก่อน ก็เป็นอาหารลดต้นทุนนะครับ วันนี้ก็ได้น้ำหนักไปที่ 114.7 กิโลกรัมนะครับเฉลี่ยนะครับเพราะว่ามันจะมีหมูแตกไซส์อยู่ตัวหนึ่ง สองตัวนะครับ รอบต่อไปก็จะเป็นคอกนี้นะฮะอาทิตย์หน้า นี่คือการเลี้ยงหมูแบบบ้านๆบ้านๆจริงๆนะครับดูสเปซสิครับ พื้นที่ ก็จะคับแคบไปหน่อยนะครับเพราะว่าทำกันแบบบ้านๆก็ขยายกันออกไปเรื่อยนะครับ ที่ทำเหตุผลที่ทำอย่างนี้ก็เพราะว่าต้องการความต่อเนื่องนะครับ ซึ่งมันคำว่าความต่อเนื่องเนี่ยมันก็เป็นปัญหาหนึ่งสำหรับคนเลี้ยงรายย่อยเหมือนกันนะครับ เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าการที่เลี้ยงหมูแล้วไม่มีหมูขายให้เขาต่อเนื่องเนี่ยเราจะไปดิวกับโรงชำแหละหรือจะไปดิวกับเขียงเนี่ย มันก็จะเป็นไปได้ยากนะครับ ดังนั้นแล้วความจำเป็น อีกประการหนึ่งในการที่จะอยู่รอดได้สำหรับรายย่อย คือคุณจะต้อง เลี้ยงเพื่อที่จะส่งให้เขียงเขาให้ได้ให้ทันนะครับ และทีนี้ปัญหาเรื่องราคาก็จะไม่ค่อยมี เพราะว่าเราตกลงกันได้นะครับ เขาก็ให้ราคาพอสมควรนะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ตรงเป๊ะๆกับราคาที่ประกาศ แต่ว่าก็ต่ำกว่ากันไม่กี่ตังค์นะครับ นี่สังเกตดูไหมครับจะมีแทบทุกชุดเลยนะชุดขนาดทุกขนาด คือแม่พันธุ์คอกนี้ก็อยู่ที่10ตัวนะฮะ ก็เป็นการบริหารจัดการให้มันมีได้ขายได้ทุกเดือนทุกอาทิตย์พูดง่ายๆเกือบทุกอาทิตย์เลยแหละนะฮะ เพราะว่ามีกลุ่มนะครับ ก็ต้องอาศัยกลุ่ม 2-3 คน ตั้งเป็นกลุ่มกันเพื่อที่จะไปดีลกับ โรงชำแหละนะครับนี่คือทางรอดของ คนเลี้ยงรายย่อยนะครับ ก็อย่ามองข้ามนะครับ หลายท่านมองข้าม แล้วก็มาบ่นกันนะครับ ว่าเอ๊ะรายย่อยทำไม ขายได้ไม่เท่ากับหมูฟาร์ม ใหญ่ๆเขา ก็เพราะว่าเราไม่มีความต่อเนื่องไงครับ เห็นไหมครับเป็นคอกต่อไป รุ่นนี้ก็ จะเป็นอาทิตย์ต่อไปนะครับ ก็คืออาทิตย์ละครั้งละครั้ง ส่วนทางรอดอีกทางหนึ่งก็คือพยายามลดต้นทุนนะครับ นี่คอกนี้น้ำหนักเฉลี่ยก็ไม่น่าจะต่ำกว่า100แล้วล่ะครับ นะฮะ ก็จะอยู่ประมาณ110 115นะฮะ หมดคอกนี้แล้วก็คอกต่อไปอีกนะครับนี่ก็คือแต่ละอาทิตย์นะฮะ เราต้องหาส่งให้เขาให้ได้ นี่เป็น เขียงที่ไม่ใหญ่โตนะครับโรงชำแหละที่ไม่ใหญ่โต แต่ปัญหาอีกด้านหนึ่งของคนเลี้ยงรายย่อย ก็คือปัจจัยด้านต้นทุนนั่นแหละครับ เราพูดนะมันพูดได้นะครับ แต่ว่าต้นทุนล่ะจะเอามาจากไหน นี่คือปัญหานะครับ นี่มารุ่นเล็กเลยนะครับเพิ่งหย่านม รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ควรระวังและก็เป็นรุ่นที่หัวเลี้ยวหัวต่อจริงๆนะครับเราจะต้องดูแลพื้นคอกจะต้องให้แห้งนะฮะ ให้แห้งอยู่สม่ำเสมอหรือแม้ ไม่แห้งนะครับก็ต้องมีส่วนแห้งส่วนเปียกให้เขาได้ นอนนะครับ พื้นอย่าพึ่งให้มันแฉะนะครับ เพราะว่าหมูรุ่นนี้เขาภูมิต้านทานเขาจะยังไม่ค่อยดี นะฮะ ส่วนรุ่นนี้ก็ แฉะบ้าง ก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ก็ทางที่ดีก็อย่าให้มันแฉะนั่นแหละครับดี ล็อกนี้ก็รู้สึกว่าจะคับแคบไปหน่อยเช่นเดียวกัน นะครับ แต่ถ้าเราบริหารจัดการในเรื่องอากาศในเรื่องการถ่ายเท ก็ไม่น่าจะมีปัญหานะครับ นี่หย่านมได้3 วันนะ ก็ทำแบบบ้านๆเลย ก็จึงใครที่อยากจะเข้ามาเลี้ยงนะฮะ เลี้ยงหมู ท่านจะต้องคำนึงถึงตลาดก่อนนะครับอย่าเพิ่งใจร้อนอย่าเพิ่งรีบร้อนอย่าเพิ่งตามกระแส และสำคัญก็คืออย่าไปหยิบยืมเงินนะครับอันนี้ พูดกันตรงๆนะครับถ้าหยิบยืมเงินมาเลี้ยงเนี่ยโอกาสที่จะ ได้กำไรคืนทุนเนี่ย มันน้อยนะครับ เพราะว่าเราไม่ทราบหรอกครับว่าช่วงไหนหมูจะขึ้นหมูจะลงนะครับ แต่ถ้าเรา มีทุนของตัวเองค่อยทำไปตาม step step ตามลำดับลำดับนะครับค่อยขยับขยายออกไปเรื่อยพอมี ตลาดแล้วก็ขยับขยายออกไปเรื่อยลูกหมูก็อย่าไปซื้อนะฮะผลิตเองนะครับ หาแม่พันธุ์ดีๆมาไว้ที่คอกที่เล้าแล้วก็ หาพ่อพันธุ์สักตัวนะฮะ ถ้ามีถึง8แม่พันธุ์ขึ้นไปก็ควรที่จะหาพ่อพันธุ์นะครับ มาไว้สักตัวเพื่อที่จะประหยัดค่าใช้จ่ายในการที่จะวิ่งไป ซื้อน้ำเชื้อนะครับ สำหรับพ่อพันธุ์ไว้ขุนนะมันไม่จำเป็นจะต้องเอาเลือดร้อยดอกนะครับเอาแค่50ก็พอแล้วนะครับสำหรับ ผสมเพื่อขุนนะครับแต่ถ้าจะเอาทำเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ในชุดต่อไปแล้วก็ไปซื้อน้ำเชื้อที่มี เลือดอย่างน้อยก็ 75% ขึ้นไปนะครับ นั่นคือการคัดเลือกแม่พันธุ์พ่อพันธุ์ ที่เราจะ ทำเป็นแม่พันธุ์สำรองแม่พันธุ์ทดแทนนะครับ คือแม่พันธุ์นี้ถ้าเราบำรุงดีมันก็ใช้ได้นานนะครับแต่ถ้าบำรุงไม่ดี ก็ใช้ได้ไม่กี่ชุดนะครับแล้วเขาก็จะให้ลูกไม่ค่อยสวยนะครับ หมายถึงว่าให้ลูกไม่สม่ำเสมอนี่แหละครับ นั่นคือปัญหานะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ มีเรื่องมาพูดมาคุยกับท่านผู้ฟังผู้ชม เล็กๆน้อยๆแต่เพียงแค่นี้นะครับ เพื่อที่จะไม่ได้ลืมกัน ก็ขอบพระคุณที่ทุกท่านเข้ามารับฟังรับชมนะครับ ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดไลค์กดแชร์หรือว่ากดติดตาม ส่วนเรื่องราวดีๆก็เอาไว้โอกาสต่อไปสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ